สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ ที่หลายๆคนน่าจะได้เริ่มใช้สิทธิ์กันไปแล้วเมื่อวานนี้ หนึ่ง เมษายนนะคะ ซึ่งเป็นวันแรกสำหรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่สำหรับผู้ที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะซึ่งสำหรับคนที่จะใช้วงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ได้ในวันที่ หนึ่ง เมษายน ก็จะต้องเป็นคนที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมถึงจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ในเดือนเมษายนนะคะ แต่ใครที่ยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องตกใจ เรายังสามารถยืนยันตัวตนได้อยู่นะคะ และถ้าหากว่าเรายืนยันตัวตนสำเร็จก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ เราก็จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม และก็จะยังได้วงเงินย้อนหลัง สามร้อย บาท รวมกับวงเงินที่จะได้รับในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมรวมแล้วเป็น หกร้อย บาทด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็นำข้อมูลข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังโดยตรง มาแจ้งให้กับทุกๆท่านได้รับทราบ เนื่องจากว่ามีหลายๆคนสงสัยนะคะว่าสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่เราจะกดเงินสดใช้ได้ยังไงนะคะ คลิปนี้ก็เลยนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ หนึ่ง เมษายนนะคะ คนที่ไปใช้สิทธิ์ก็สามารถเริ่มใช้กันได้แล้ว แต่บางคนยิ่งคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ ตรงนี้ยังใช้ไม่เป็นก็เลยสอบถามกันเข้ามา เดี๋ยวนายจะมาแจ้งให้ทราบนะคะ ว่าสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใบใหม่เนี่ยจะมีวงเงินอะไรต่างๆที่เข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนเมษายนนี้บ้าง ซึ่งทางกระทรวงการคลังได้มีการออกมาชี้แจงนะคะว่าจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก รายการ และจะมีบางรายการที่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ด้วย แล้วที่สำคัญนะคะก็ยังมีบางรายการที่ทางกระทรวงการคลังได้มีการเพิ่มวงเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันในรายการแรกนะคะ นั่นก็คือรายการแรกจะเป็นรายการสำหรับเงินรูดซื้อสินค้า สามร้อย บาท ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางภาครัฐเพิ่มให้ทุกคนเป็นได้ สามร้อย บาทเท่ากันทั่วประเทศนะคะ คนเก่าอาจจะเคยใช้แล้วนะ ก็นำบัตรประชาชนไปที่ร้านธงฟ้าได้เลยนะคะ แล้วก่อนที่เราจะรูดซื้อสินค้าให้เราแจ้งรหัส หก หลักของเราให้กับผู้ขายเขานะคะ ซึ่งรหัส หก หลักตรงนี้เนี่ยเราก็ได้มีการแจ้งไว้กับทางธนาคาร คือทางธนาคารเขาก็จะมีการดำเนินการทำเกี่ยวกับรหัส หก หลักให้เรา แต่ทีนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่า จำรหัสหกหลักไม่ได้ทำยังไงสำหรับคนที่จำรหัสหกหลักไม่ได้นะคะ ตรงนี้ก็ขอให้ไปติดต่อที่ทางธนาคารกรุงไทยเพื่อให้เขาออกรหัสใหม่ให้เรานั่นเอง แล้วก็ยังไม่ต้องกังวลเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้วงเงินสามร้อยบาทนี้ในวันที่หนึ่งเมษายนเนื่องจากว่าวงเงินสามร้อยบาทนี้เนี่ยใช้ได้เดือนต่อเดือนก็จริง แต่เราสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนจนถึง สามสิบ เมษายนเลยจะใช้วันไหนก็ได้นะคะ ซึ่งวงเงินตรงนี้ไม่สามารถทบไปในเดือนถัดไปได้ แล้วก็ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้ ใช้ได้เฉพาะรูดซื้อสินค้าเท่านั้นนะคะ ส่วนในรายการที่สองตรงนี้เนี่ยทางภาครัฐได้มีการอนุมัติออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเพิ่มวงเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนนั่นก็คือค่าแก๊สหุงต้มซึ่งจากเดิมให้อยู่ที่ แปดสิบ บาทต่อสามเดือนนะคะ ตอนนี้ปรับเพิ่มทันทีในวันที่หนึ่งเมษายนนี้อีก ยี่สิบ บาทรวมแล้วเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อสามเดือนก็คือจะสามารถใช้ได้ในเดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนายนนะคะ ตรงนี้ถ้าหากว่ามีร้านแก๊สที่ร่วมรายการเราก็สามารถนำไปลดได้เลย หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูรายการที่สามค่ะรายการที่สามก็จะเป็นค่ารถค่าเดินทางนะคะ ตรงนี้เราสามารถใช้ผ่านระบบขนส่งได้เลยทั้งแปดประเภทนะคะ แต่ก่อนที่เราจะใช้วงเงินก็ให้ถามเขาด้วยว่าเขาได้เข้าร่วมโครงการหรือเปล่านะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วระบบสาธารณะที่เป็นขนส่งของทางภาครัฐไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์ รถไฟ รถไฟฟ้า รถเมล์ รถบขส.เรือโดยสารตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเข้าร่วมอยู่แล้วนะคะ เวลาที่เราจะใช้ก็เพียงแค่ยื่นบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็แจ้งรหัสหกหลักให้กับทางผู้ให้บริการนะคะ ซึ่งรหัสหกหลักตรงนี้เนี่ยให้จำไว้ให้ดีแล้วที่สำคัญพยายามอย่าให้ใครรู้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมิจฉาชีพก็มีเยอะนะคะที่เข้ามาบางทีก็มาใช้สิทธิ์ของเราไปก็มีเพราะฉะนั้นให้เราจำของเราไว้ด้วยแล้วก็พยายามอย่าให้คนอื่นรู้นั่นเองนะคะ ส่วนรายการที่สี่ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของค่าไฟฟ้าสำหรับในเดือนเมษายนนะคะ ผู้ที่เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่นะคะ ตรงนี้จะต้องมีการลงทะเบียนกับการไฟฟ้าด้วยนะ ถ้าหากว่าใครที่ยืนยันตัวตนสำเร็จจริง แต่ว่าไม่ได้ลงทะเบียนกับการไฟฟ้าตรงนี้ก็จะยังไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะ และสำหรับค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ รอบนี้ถ้าหากว่าเราใช้ไฟไม่ถึง สามร้อยสิบห้า บาท ไม่จำเป็นต้องออกเงินเลยนะคะ เพราะว่าทางกระทรวงการคลังเขาจะจ่ายตรงไปที่การไฟฟ้าเลย แล้ววงเงินตรงนี้เวลาที่เราเห็นในบิลเขาก็จะขึ้นว่า ศูนย์ บาท แต่ถ้าหากว่าเดือนไหนที่เราใช้เกิน สามร้อยสิบห้า บาทตรงนี้เราต้องออกเองทั้งหมดนะคะส่วนวงเงินที่ห้านะคะ ก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับเรื่องของค่าน้ำประปาเช่นเดียวกันกับค่าไฟฟ้าเลยค่ะสำหรับผู้ที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะคะ ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วจะต้องไป ลงทะเบียนกับการประปาด้วย ถ้าหากว่าเราไม่ได้ลงทะเบียนเราก็จะยังไม่สามารถเข้าร่วมการใช้สิทธิ์ในโครงการนี้ได้นะคะ และสำหรับค่าน้ำประปา ถ้าเราใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ตรงนี้ทางภาครัฐจะออกให้เลยทันที หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าหากว่าเราใช้เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ตรงนี้เราต้องรับผิดชอบออกเองทั้งหมดนั่นเองนะคะ ส่วนรายการที่ หก ค่ะ จะเป็นสิทธิ์สำหรับผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งรอบที่ผ่านๆมาเนี่ยวงเงินที่ได้รับเพิ่ม สองร้อย บาททุกวันที่ ยี่สิบสอง เขาจะโอนเข้าให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดเงินสด แต่ในรอบนี้นะคะ เขาจะเปลี่ยนใหม่ นั่นก็คือเขาจะโอนเงิน สองร้อย บาทตรงนี้เข้าบัญชีของผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยตรง เพราะฉะนั้นนั่นก็คือผู้พิการทุกคนนะคะ ที่เข้าร่วมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบไปนี้ จะต้องดำเนินการเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้ด้วย เพราะว่าทางภาครัฐเขาจะโอนผ่านบัญชีของเรา โดยผ่านเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานั่นเอง แล้วเราก็ค่อยนำบัญชีของเราไปถอนเงินสดออกมานะคะ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากสำหรับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เพราะว่าณเวลานี้ขณะนี้มีเพียงกลุ่มผู้พิการกลุ่มเดียวเท่านั้นที่จะได้รับวงเงินสดผ่านทางบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนะคะ ส่วนกลุ่มอื่นๆณเวลานี้ยังไม่มีวงเงินที่สามารถกดเงินสดออกมาได้ มีเพียงแต่วงเงินที่ใช้รูดซื้อสินค้าหรือว่าจะเป็นในส่วนของค่าบริการค่ารถค่าเดินทางเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งในเดือนเมษายนนี้เนี่ยผู้พิการนะไม่ต้องใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว แต่วงเงินที่ยังคงเหลืออยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้ถ้ายังไม่มีเวลาไปกดไม่ต้องกังวลนะคะ ยังไม่ถูกดูดกลับจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน นั่นก็คือก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนก็ให้เตรียมไปกดเงินสดออกมา ไม่ใช่เฉพาะผู้พิการนะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าทุกคนนะคะ อย่าลืมนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเราไปลองเช็ควงเงินคงเหลือที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยดู เพราะว่ามีหลายๆคนที่มีวงเงินคงค้างอยู่ในนั้น และสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้นะคะ ซึ่งสำหรับในเช้าวันนี้ก็นำข่าวสารซึ่งเป็นข่าวโดยตรง เป็นข้อมูลจากทางกระทรวงการคลังที่ได้มีการแจ้งเตือนออกมา แล้วก็แจ้งเกี่ยวกับสิทธิ์ที่ผู้เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ทุกคนจะต้องทราบมาแจ้งให้กับทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ